วันนี้ก็มาจัดดูแลมุมบ้านแล้วมาดูแลวิธีดูแลต้นไม้นะคะ บ้านทุกมุมต้นสวย Vivi ออกกำลังกายเสร็จก็จะมาดูแลต้นไม้นะคะ คุยกับต้นไม้ วันจันทร์สดใสต้นไม้สดสวย นะคะ มาดูว่าการดูแลดูสิคะ ยาวมากเลย Vivi ไปซื้อกระถาง อันนี้ประมาณนะ นับก่อนว่า3 ปีหรือ5 ปีนี่ เพราะว่าตัด มันยาวตัดทิ้งไปเลยขนาดกระถางสูงๆนะเพื่อนดูสิคะเพื่อน วิไปซื้อกระถางสูงๆมาแล้วก็แถมมา ต้องไปซื้อเก้าอี้ต่อขาอีกนะคะ ดูสิ เป็นพวงเลยต้น เหมือนต้นหางกระรอกนะคะ ต้นไม้แบบ วิจะเอาไว้ใน ประดับในบ้านนี้ ให้ ฟอกอากาศในบ้านนะคะต้น อากาศต้นกิ่งไหนแห้งๆเราตัดออกอย่างนี้ค่ะ แห้งๆเราตัดออกอย่างนี้นะคะ เราจะดูแลเขาคุยกับเขาทุกวัน อันเนี้ยมัน อันไหนแห้งๆไม่สวยแล้วก็เอาออกนะคะ ตัดออกเวลา แล้วก็ความสุขดีต่อใจดีต่อตา อันไหนไม่สวยเราก็ตัดออก บำรุงคุยกับเขา คุยกับเขาถ้า เนี่ย เพื่อสุขภาพของเขาเป็นพวงนะคะเป็นพวงเลย ประดับบ้านประดับต้น ตั้งไว้มุมไหนก็สวยค่ะ แล้วก็ฟอกกลางคืนเรา เพื่อนๆก็ถามว่าบางคน โอ้ทำไมชอบ นอนแต่หัวค่ำตื่นเช้าเพราะว่า เรามีต้นไม้ประดับ ต้น ไหลเงินไหลทองหรือว่าหางกระรอกก็ได้ค่ะ กระรอกนี้ไปเร็วนะ ไปเร็ว เราพูดดีกับเขาเขาก็จะงอกดูสิ งอก เดี๋ยวเอาให้ดูใกล้ๆว่างอกสูงมาก แล้วก็ เช้าๆออกกำลังกายเสร็จพี่ก็จะมา ตรวจดูต้นไม้แต่ละมุมบ้านนะคะแห้งๆก็เอาออก ไม่สวย เพราะว่า ก็จะบำรุงมันเนี่ย เอาออกมาจากเครื่องกาแฟไม่ทิ้งนะคะวิก็จะใส่ข้างบนเดี๋ยวเอาให้ดู ใส่กาแฟลงไป บำรุงเขาด้วย กากกาแฟเราก็ไม่ต้องทิ้งนะคะ เอามาเทใส่ต้นไม้เราเลยค่ะ กากกาแฟนะคะ เทใส่ต้นไม้นะคะ บางคนก็ถ้า แล้วก็ บางครั้งนี้ก็เอา นมกับไข่นะคะ นมกับไข่ นมสดตีเข้าไปแล้วก็มาราดมาลดมาราดมาลด มันเป็นวิตามิน ซีทำโปรตีนเองนะคะ ดูแลต้นไม้ บ้านเราสวยเราก็มีความสุขใช่ไหมคะ บ้านเราสวยเราก็มีความสุข ดีต่อตาดีต่อใจนะคะ ดูแล ดูสิคะ เหมือนผมไหม เหมือนผมยาวเลยเนาะ <laughs> มีความสุขกับต้นไม้ใช่ค่ะ เราดูแลเขาเราก็ ดู Vivi จะเอาให้ดูว่า กากกาแฟนะคะ ดูสิคะ กากกาแฟนี่ข้างบนเนี่ย ยังเห็นขาวๆเปลือกไข่ในกากกาแฟที่โรยลงเมื่อกี้นี่ นะคะ โรยกากกาแฟ อันนี้ดูสิงอกยาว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 ก็มันก็จะย้อยลงดูสิงอกใหม่หมด ดูเขาสุขภาพเขา เราก็จะมาเช็คดูดูสิมียอดอ่อนๆงอก ย้อยลงเต็มเลยนะคะ ต้นนี้ สวยงามมากใช่ไหมคะ สวยงามมากเลยดู สวยงามประดับด้วยงอกใหม่ เขียวๆอ่อนๆนี่คืองอกใหม่นะคะ Vivi ก็มีสูตร นมสดดูสิมันงอก Vivi ก็จะ มันก็จะย้อยลงเองละค่ะนี่ งอกยอดอ่อนๆก็จะย้อยลงสวยมาก ตั้งไว้ในมุมบ้านประดับมุมไหนก็สวย ประดับมุมโต๊ะอาหารก็สวย นะคะ แล้วก็มีอีกต้นหนึ่ง เวลาเราจะ ถ่ายเทอากาศในบ้านเราก็ต้องเขาจะ ถ่ายออกซิเจนให้เราหลับสบายนะคะ หลับสบายบ้านสวยสวยจัดมุมสวยสะอาดประดับประดาบ้านบ้านสวยเราก็มีความสุขใช่ไหมคะ นะคะ ดูสิยาวมากเลย สมบูรณ์ยาวมากเลยค่ะ ดกยาวมากเลยจนกระถาง สูงสูงกระถาง แล้วก็จะพามาดูต้นฟอกอากาศในบ้านทำให้ เขาก็จะให้ออกซิเจนเรานะคะ เราดูแล มาดูต้นโทษนะคะ มาดูเลย อันนี้ก็คือวิวิจะเลี้ยงเอาไว้ เอาต้นเล็กๆมาดูมีเปลือกไข่ดูสิเปลือกไข่ ต้นนี้ก็ เรียกว่าลิ้นมังกรอันนี้ลูกของต้นนี้ต้นนี้แก่ๆอันนี้ลูกของต้นนี้เอาเปลือกไข่ใส่กำลังจะสูงขึ้นแล้วค่ะ ฟอกอากาศในบ้านนะคะ ลิ้นมังกรเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย ต้นนี้แล้วก็ข้อที่สองฟอกอันนี้ก็มี เปลือกไข่กับนมนะคะกำลังจะสูงขึ้นแล้วค่ะ ลิ้นมังกรฟอกอากาศ ทำให้ เอาไว้มุม จะจัดในไว้มุมห้องนอนห้องรับแขก ทำห้องนอนทำให้เราหลับสบายสบายนะคะ วีก็มีไอเดียมาแชร์กัน ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ Vivi by ช่องไทยสวิตนะคะ คนรักบ้าน รักต้นไม้ต้นไม้ก็รักเรา ดีต่อตาและก็ดีต่อใจใช่ไหมคะ คลิกเข้าไปดูนะคะแลกเปลี่ยนการวิธีบำรุงต้นไม้ในบ้าน Vivi ชอบค่ะ Vivi ชอบต้นไม้ในบ้าน นะคะ ต้นไม้เราบ้านเราสวย บ้านคือวิมานของเรา ร้องเพลงให้ยิ่ง <laughs> ยิ่งจะสวย เราชื่อเราเช่า เราซื้อเหรือตกเราแล้วเหรอ เราซื้อเราเช่า ก็เป็นความสุขของเราในบ้านนะคะ ดู นี่กันละค่ะพี่กำลังจะตัดดูสิ กำลังจะตัดไอ้ต้นแห้งๆเราดูแลเขา เขาก็ดูแลเราเพราะว่าเขาฟอกอากาศให้เราใช่ไหมคะ นะคะ ไอเดียดีๆแล้วก็มาแชร์กัน นะคะแล้วก็เป็นความสุขของเราที่อยู่ในบ้านนะคะ เนี่ยเราก็จะบำรุงเขา แห้งๆเราก็กวาดออกกวาดออกแล้วก็ ทำความสะอาดให้เขา นะคะความสุขของเรา วิธีดูแลบ้านดูแลต้นไม้ ต้นไม้สุขภาพดีเราก็สุขภาพดี ไอเดียดีๆแชร์กันไปนะคะ ขอบคุณ ที่ ส่งกำลังใจให้ Vivi นะคะบ๊ายบายค่ะ มีไอเดียจะแลกเปลี่ยนกันเสมอค่ะดูสิ มันจะ ต้นหางกระรอกต้นเงินไหลมาเงินไหลไงเงินไหลมาไหลมาไหลเยอะๆไหลมาหลายๆล้าน ไหลมาหลายๆล้าน สุขภาพดี ไม่ร่ำไม่รวยก็สุขภาพดีก็ดีต่อตาดีต่อใจค่ะ บางคนรวยล้นฝาสุขภาพไม่ดีมันก็ไม่มีความสุขใช่ไหมคะ อันนี้ต้นไม้เราสุขภาพดีเราก็ต้องดูแลบ้านเรา ต้นไม้ก็มีสุขภาพ ต้นไม้เขาก็มีชีวิตนะคะ บ๊ายบาย คลิกเข้าไปดูค่ะ ขอบคุณที่ส่งกำลังใจให้ Vivi นะคะ ชีวิตแม่บ้านใช่ค่ะ เป็นแม่บ้านคอมเพล็กซ์ต้องทำได้ทุกอย่าง